เกิดอะไรขึ้น FC ครับข่าวด่วนเลยนะครับนะ เกิดอะไรขึ้นครับกับ ป้าถุงนะครับนะในนิทานเรื่องนี้นะครับ FC ครับ กลับมาถึงก็บ่นน้อยอกน้อยใจ มา เรามาคุยกัน FC ครับนะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เกิดข่าวใหญ่ในบ้านสี่กอณดาวอังคารณหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงแห่งนี้ทุกท่านครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ถ้าใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะสิครับ ล่าสุดสิครับนะป้าถุงนะครับนะ เกิดอะไรขึ้นกับป้าถุงครับ ออกมาบ่นน้อยอกน้อยใจพูดไปน้ำตาคลอ ว่า เรา คือพูดทำนองว่า ถ้าหนูน้อยใจอะไรยังไงเนี่ย หนูก็ถอยเลยนะ หนูไม่เอาเลยนะ หนูจะกลับบ้านอย่างเดียว นะครับ ถ้าหนูน้อยใจหนูอะไรยังไงงั้นหนูจะกลับบ้านอย่างเดียว หนูไม่เอาอะไรเลยนะ ส่วนใครจะมาพูดถึงหนูยังไง หนูไม่ได้สนใจ นะครับ หนูไม่สนใจ มันก็เลยเอ๊ะ นะครับแล้ว หยุดแสมแพมก็ไปเหมากล้วยทอด หมดเลย นะครับก็ นี่ครับพี่ตีแสมแพมเป็นคนมีน้ำใจ แสมแพมเป็นช่องอวตารไปได้ทุกช่องเข้าไปได้ทุกช่องครับ นะเข้าไปได้ทุกช่อง นะครับ ไปได้หมด เขาก็ดีใจนะที่แสมแพมไปซื้อของแต่ทีเนี้ย ก็ดี ก็มาเรามาคุยกันว่า ผมไปนั่งฟังป้าถุงพูดเมื่อกี้เนี่ยป้าถุงเหมือนเขาเก็บอะไรฟังเก็บอะไรไว้ในใจของเขาเยอะนะ สิ เหมือนเขามีความในใจเยอะมากเลยกับดำหรือเปล่า หรือกับใครหรือเปล่าหรือเขาออกเหมือนที่ผมฟังนี่คือออกลูกน้อยใจ ออกลูกน้อยใจดำ ผมเชื่อว่าป้าถุงก็ดูคลิปของใหม่ชาละวันเหมือนกัน ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่า ป้าถุงก็น่าดูคลิปของใหม่ชาละวัน เหมือนกัน แล้ววันนี้ ผมเริ่มสงสัยแล้วว่า ป้าถอนป้าถุงเนี่ย ในนิทานเรื่องนี้ แกน้อยใจอะไร นะครับ ป้าถุงในทางเนี้ยแกน้อยใจดำหรือเปล่า ผมมองแล้วว่าน่าจะน้อยใจดำนะ ถอยมาเถอะป้าถุงเอ้ยเขาไม่เห็นค่าเราก็ถอยออกมา เขาไม่เห็นค่าเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเราก็อยู่ของเราเนี่ย ป้าถุงแกก็อยู่ได้เห็นไหมครับไม่ต้องไปส่งสิ่งกับเขาอยู่ของเรา ทำมาหากินของเราขายทอดไป เดี๋ยว14ขายเลยนะ14ขายด้วย เดี๋ยวจะไปอุดหนุนอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมจะหาทัวร์ไปหาป้าถุงหน่อย ไหน เดี๋ยวผมจะหาทัวร์จะพา บูมน้อยละเอ็ดนะครับแวะไปหาป้าถุงหน่อยซื้อกล้วยทอด ฝากบอกป้าถุงนะ14ขายด้วยนะขายดีๆ เดี๋ยวจะแวะไปซื้อกล้วยทอด หาทัวร์ไปหาป้าถุงก่อน ทำไปเถอะครับอาชีพของเราหาน้ำมันไม้ขายออกมาเถอะป้าถุงอย่าไปอยู่เลยป้าถุงป้าถุงเห็นไหมล่ะว่ามันไม่ได้เห็นค่าอะไรป้าถุงเลยนะ เห็นไหมครับดำมันไม่ได้เห็นค่าป้าถุงเลยนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ในนิทานเรื่องนี้ นะครับในนิทานเรื่องนี้เพราะฉะนั้นป้าถุงถอยได้ป้าถุงถอยเถอะ ป้าถุงอยู่อย่างเงี้ยป้าถุงสบายใจ ถ้าป้าถุงเข้าไปป้าถุงก็จะเดือดร้อน จริงๆป้าถุงเข้าไปป้าถุงเดือดร้อน จริงๆแล้วมันคนมันจะด่าป้าถุงไงป้าถุงอยู่อย่างเงี้ยป้าถุงไม่โดนด่าหรอกเนี่ยป้าถุงอยู่อย่างเงี้ยใครจะไม่ด่า จริงป่ะผมก็ไม่ด่าป้าถุงหรอก นะ แต่ว่าป้าถุงเข้าไปนะผมเกรงว่าจะทำให้ป้าถุงเดือดร้อน ใครที่อยู่ข้างผู้หญิงคนเนี้ย เดือดร้อนหมดเลยนะ ป้าถุง จริงๆเดือดร้อนหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นป้าถุงต้องออกมาอยู่ของป้าถุงอย่างเงี้ยแหละมีก็กินไม่มีก็ไม่กินใคร FC ช่วยก็ช่วย นะแสมแพมมันก็ช่วยป้าถุงอยู่นะครับ FC หลายคนก็ช่วยป้าถุงอยู่ เห็นป่ะยังสาวผมแดงไงป่ะมันก็ช่วยป้าถุงอยู่เห็นป่ะ เขาก็ช่วยป้าถุงอยู่ออกมาเถอะครับอย่าไปอยู่กับมัน มันไม่เอาใครป้าถุง ถ้ามันเอาป้าถุงอะช่วงนั้นอะมันไม่ไปเอามันไม่ไปคบกับอีอึ้งอีคางคกหรอก จริงป่ะ นะครับถ้าไปเอานั้นก็ นะ มันคงไม่ไปหาคางคกหรอกป้าถุงฟังนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เอาใครเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าเพื่อนๆอันนี้พูดตรงๆเลย นะต้องแจ้งป้าถุงแบบนี้เลยนะ เมื่อกี้ผมฟังป้าถุงพูดน้ำตาป้าถุงจะไหลป้าถุงมีอะไรในใจเยอะ คนอย่างป้าถุงนะผมรู้ว่าป้าถุงเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้น้อยใจอารมณ์เดียวกับสาวผมแดงอะ สาวผมขาวอะ ในฐานเนี่ยคืออารมณ์เดียวกันคือมันไม่เห็นค่าเราอะคนอะถ้ามันไม่เห็นค่าเราถอยออกมา ถอยออกมาครับ ถอยออกมาเขาไม่เห็นค่าเราก็ต้องถอยออกมา เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ ผมได้เห็นอะไรบางอย่าง ในเรื่องราวนี้ และผมเชื่อว่าป้าถุงอะไม่ทิ้งมันหรอก ถ้าป้าถุงอยากให้คนมองป้าถุงว่าป้าถุง อะไรเงี้ยป้าถุงก็ ใครจะผมไม่อยากให้ใครมองป้าถุงว่าป้าถุงเห็นแก่ได้ไง คนเขาจะมองสังคมเขามองอย่างนี้แต่สังคมเขามองแบบนี้ไงป้าถุงเข้าใจปะเพราะฉะนั้นป้าถุงออกมาอยู่อย่างนี้เถอะไม่เดือดร้อนด้วยไปอยู่ใกล้มันนะโดนเดือดร้อนหมดอ่ะ จริงๆใครอยู่ใกล้ดูชาวบ้านดิบ้านสี่กอดิในนิทานเรื่องนี้ ไม่มีใครอยู่ใกล้ผู้หญิงคนนี้แล้วว่าเพราะว่าผู้หญิงคนนี้คนที่ชื่อดำเนี่ยมันเป็นตัวกาลกินี มันไม่ให้ใจใครมันกอบโกยเงินอย่างเดียว มันกอบโกยเงินอย่างเดียว นะ มันกอบโกยเงินอย่างเดียว เพราะฉะนั้นฟรีครับเชื่อบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความจริงใจ เลย นะครับไม่มีความจริงใจเลย แม้แต่นิดเดียว ให้กับป้าถุง นะเมื่อกี้ผมเห็นน้ำตาคอคออยู่ น้ำตาคอคอป้าถุงอยู่ นะครับ ก็ รอติดตามชมครับว่าป้าถุงอาการเป็นยังไง นะครับ ถึงออกมาพูดแบบนี้ นะก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะว่าทำไม ป้าถุงพูดแบบนี้ นะครับก็คงจะน้อยใจแหละ ไม่รู้น้อยใจใครน้อยใจพวกผมหรือเปล่าหรือน้อยใจโซเชียลใครจะพูดยังไงใครจะอะไรยังไง ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ในสี่โอเคครับพี่ครับ